ครับก็ ผมจะมาเล่านะครับเรื่องหุ้น 6 เด้งตัวแรกของผมนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็คือเป็นหุ้น 10 เด้งเนาะหุ้นตัวนั้นก็คือ RCL นะครับ RCL ก็เป็นอดีตหุ้น 10 เด้งนะครับซึ่งผมก็เฝ้ามองหาหุ้น 10 เด้งมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็มาเจอในช่วงปี 2020 นะครับแต่ว่ามันเป็นหุ้น 6 เด้งสำหรับผมนะเพราะว่า ผมซื้อขายไป2รอบนะครับรอบแรกซื้อทุนประมาณสัก3บาทกว่าแล้วก็ไปขายที่5บาท นะครับแล้วก็รอบ2กลับมาซื้อทุนเฉลี่ยอยู่ที่10บาทนะครับ เราไปขายที่ไม้สุดท้ายนะครับแต่ไม้สุดท้ายผมมีไม่เยอะนะเหลือประมาณสัก แสนหุ้นในไม้สุดท้ายนะที่60บาทนะครับ แต่ว่าระหว่างทางผมก็ขายมาโดยตลอดเพราะว่าหุ้นตัวนี้ผมซื้อเอาไว้ถ้าจำไม่ผิดก็เกือบล้านหุ้นนะครับ แต่ซื้อตอนที่ราคามันยังไม่สูงมากนะครับสะสมมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นหุ้น6เด้งนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้6เด้งแบบเต็มๆนะครับ <laughs> แต่มันก็มากพอนะครับ ที่จะเปลี่ยนชีวิตผมไปนะครับ ก็คือสามารถที่จะลาออกจากงานประจำนะครับแล้วก็มีอิสรภาพทางการเงินคือผมมาลงทุนมา ค่อนข้างนานนะครับกว่าที่จะ คล้ายๆว่าทบต้นนะครับทบต้นคือการทบต้นก็มีทบต้นทางความรู้นะครับทบต้น ทางประสบการณ์นะครับแล้วก็ทบต้นทาง เม็ดเงินนะครับในด้านเม็ดเงินเรียก snowball effect นะครับซึ่ง ผมเองเนี่ยก็ใช้เวลานานมากนะครับแล้วก็ ผมเป็นคนไม่เก่งนะครับเป็นคนไม่เก่งจึงใช้เวลานานกว่านัก VI เก่งๆหลายท่านนะครับที่ประสบความสำเร็จรวดเร็วนะ ผมเป็นคนที่ต้องใช้เวลาประมาณผมเริ่มต้นปี 2010 นะครับต้องใช้เวลาประมาณ ออกจากงานปี 2020 ก็คือประมาณ 10 ปีนะครับต้องใช้เวลาประมาณ 10 ปียาวนานถึง 10 ปีนะถึงก็ผมเริ่มต้นด้วยเงิน 30,000 นะครับก็คือจริงๆอยากให้ทุกท่านเนี่ยอย่าท้อนะอย่าท้อ คือให้เดินไปเรื่อยๆให้เดินไปเรื่อยๆนะตอนเดินช่วงแรกเนี่ยมันมองไม่เห็นทางอะไรเลยนะครับมองไม่เห็นทางอะไรเลยนะมืดไปหมดมืดสนิทนะแต่พอที่แสงสว่างมันปรากฏเนี่ยเราเดินไปตามแสงนั้นนะเราเดินไปตามแสงสว่างนั้นนะครับ เราจะเห็นทางสว่างและจะประสบความสำเร็จนะครับผมเชื่อมั่น ในแนวคิดนี้เสมอมานะครับแล้วก็เชื่อมั่นใน ประเทศไทยนะครับผมเชื่อมั่นในประเทศไทยเสมอมานะในขณะที่คนอื่นอาจจะมองว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ดีนะครับ ทำให้ผมกลายเป็นคนส่วนน้อยโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าผมเชื่อในประเทศไทยนะเชื่อว่าประเทศไทยจะเจริญเติบโตก้าวหน้า นะครับแล้วก็เป็นจังหวะดีนะครับของ ในช่วงโควิดนะครับที่ประเทศอื่นเนี่ยอาจจะล้มลุกคลุกคลานแต่บ้านเราเนี่ยผ่านมาได้นะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าจะก้าวหน้าต่อไปนะครับจะก้าวหน้าต่อไปนะครับซึ่งการที่ผมมองว่าประเทศไทยดีนะครับในขณะที่ทุกคนมองว่าไม่ดีนะแล้วไปลงทุนต่างประเทศนะครับผมกลายเป็นคนส่วนน้อยโดยอัตโนมัตินะครับคนที่ไปลงทุนต่างประเทศก็ต้องเรียกว่าบาดเจ็บอย่างหนักนะครับบางคนบาดเจ็บอย่างหนักนะครับ ก็ลองดูนะครับลองไปศึกษาพิจารณาดูนะครับก็อันนี้เป็นภาพจากคุณรีสตาร์ท ในเว็บไทย VI ขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่คิดว่าการลงทุนแบบนี้มันเสี่ยง รับความเสี่ยงไม่ได้นะ ผมเชื่อว่าการซื้อหุ้นดีมีความมั่นคงรับเงินปันผล นะครับ ก็ไม่ผิดกติกานะครับ เป็นเรื่องที่ดีด้วยปลอดภัย safety นะครับ แต่ผมไม่สนับสนุนให้คนใช้ margin ในการลงทุนนะ ถึงแม้ว่ามันจะช่วยเร่งความสำเร็จ แต่ว่ามันก็มีเหรียญอีกด้านคือ ทำให้เราถึงขั้น ขาดทุนหรือว่าหมดตัวได้นะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ เขาเรียกว่าเป็น leverage สูงๆแล้วกันเนาะนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุน ถ้าชื่นชอบก็เป็นกำลังใจกดติดตามให้กันนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ สนับสนุนเพจด้วยการซื้อหนังสือ e-book ผ่านทางเพจได้นะครับ ก็ติดต่อ inbox สอบถามได้นะครับ ถ้าใครสนใจตอนนี้มีหนังสือชุดอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ สวัสดีครับ